ช่วงประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุ เสนอตอนรวมหุ่นรบเซนไตตัวหลักที่ปรากฏตัวช้าที่สุดในจักรวาลของซุปเปอร์เซนไตหุ่นรบเซนไตตัวหลักนั่นก็คือหุ่นรบตัวแรกของขบวนการซุปเปอร์เซนไตแต่ละขบวนการที่ถือเป็น signature และจุดเด่นสำคัญของแฟรนไชส์นี้เลยทีเดียว มีหน้าที่ในการต่อกรและปราบเหล่าสัตว์ประหลาดที่ขยายร่างใหญ่ ซึ่งการปรากฏตัวของเหล่าหุ่นรบตัวหลัก หรือที่พวกเราเรียกว่าหุ่นเมนหลักในซีรีส์เซนไตแต่ละขบวนการส่วนใหญ่ มักจะปรากฏตัวไม่ก็ตอนที่ 1 ก็ตอนที่ 2 แต่ก็จะมีบางตัวบางขบวนการที่ปรากฏตัวหลังตอนที่ 2 กว่าจะปรากฏตัวให้พวกเราได้ชักตะแนวตะแนว อยากจะซื้อของเล่นของพวกมันมากซะเหลือเกิน ก็ปาไปตอนที่ 3 ตอนที่ 4 ตอนที่ 5 ตอนที่ 6 หรือช้ากว่านั้นก็ตอนที่ 10 เลยทีเดียว มีไม่กี่ซีรีส์ไม่กี่ขบวนการเองที่จะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้
คือจะปรากฏตัวอะไรช้าขนาดนั้นวะ ปล่อยให้เรารอเก้อตั้งนาน
เลยมาเป็นหัวข้อในการทำคลิปนี้ ซึ่งในคลิปนี้จะมีหุ่นเมนหลักของขบวนการไหนบ้าง
ที่ปรากฏตัวช้าช้าช้าซะเหลือเกิน
ก็ไปท่องประวัติศาสตร์ของหุ่นพวกนี้กันเลยดีกว่า ลำดับที่ 1 Battle Fever Robo Battle Fever Robo เป็นหุ่นเมนหลักประจำขบวนการ Battle Fever J Super Sentai ลำดับที่ 3 และเป็นขบวนการเซนไตขบวนการแรกที่ริเริ่มการใช้หุ่นยนต์ยักษ์ในการต่อสู้ ถือได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกในการใช้หุ่นรบเซนไตนับแต่นั้นเป็นต้นมา โดยหุ่นรบ Battle Fever Robo ตัวนี้จะมาในธีมของซามูไรสวมเกราะเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจะถูกเรียกมาจาก Battle Shark เพื่อมาช่วยพวก Battle Fever J ในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ขยายร่างใหญ่ ความสามารถของหุ่นตัวนี้จะมีอาวุธตั้งมากมายหลากหลายเลย แต่ที่จะใช้เป็นอาวุธหลักส่วนใหญ่นั่นก็คือ ดาบเดนโคเคน ดาบซามูไรสายฟ้าฟาดที่มีตัวอักษรย่อของเหล่าสมาชิกในขบวนการ Battle Fever J แกะสลักไว้บนดาบท่าไม้ตายในการปิดฉากศัตรูของหุ่นตัวนี้ นั่นก็คือท่าดาบพิฆาตผ่ากลางวง ซึ่งการปรากฏตัวของหุ่นตัวนี้จะปรากฏตัวในตอนที่ 5 ของซีรีส์ Battle Fever J เรียกได้ว่ากว่าจะปรากฏตัวก็ปล่อยให้พวก Battle Fever J เต้นระบำท่าอะไรก็ไม่รู้ตลอดทั้ง 5 ตอนในซีรีส์เลยทีเดียว นอกจากจะเป็นหุ่นตัวแรกในสารระบบเซนไตแล้วยังเป็นหุ่นตัวแรกที่ปรากฏตัวช้ามากซะจริงๆเลย ลำดับที่ 2 เจ็คอิคารอส เมนหลักประจำขบวนการมนุษย์วิหกเจ็คแมนซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ 15 เมื่อเจ็คแมชชีนทั้ง 5 ลำประกอบไปด้วยเจ็คฮอคเจ็คคอนดอร์เจ็คออเจ็คสวอนและก็เจ็คสวอโลทำการรวมร่างก็จะออกมาเป็น 2 ประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นประเภทยานรบอิคารอสฮาเคนและก็รูปแบบหุ่นรบเจ็คอิคารอสเจ็คอิคารอสปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์เจ็คแมนตอนที่ 6 ถือว่าเป็นหุ่นรบอีกตัวที่มีอาวุธหลากหลายเลยทีเดียว แต่ที่ใช้บ่อยมากที่สุดเลยก็คือดาบเบิร์ดดิกเซเบอร์จุดเด่นสำคัญของหุ่นตัวนี้ แล้วก็รวมถึงหุ่นตัวอื่นๆในขบวนการแจ็คแมนนั่นก็คือการที่หุ่นพวกนี้มักพังเสียหายบ่อยในการต่อสู้ เรียกได้ว่าพังเป็นว่าเล่นเลย โดยเฉพาะเจ็คอิคารอสที่ชอบแขนขาดเอาแขนขาดเอา จนกลายเป็นหุ่นยนต์ที่เน้นความเท่อย่างเดียวแต่ไร้ประสิทธิภาพ แต่ถึงยังไงซะ มันก็เท่จริงๆอะนะ มีสัญลักษณ์รูปนกหรือวิหกอยู่บนอกด้วยอย่างเฟี้ยวเลย ถึงแม้ผมจะชอบพวกหุ่นเซนไตดีไซน์ไปโลโอมากกว่าก็เถอะ ลำดับที่ 3 จอมเผด็จการไดจูจิน มาต่อกันกับหุ่นเมนหลักประจำซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ 16 ขบวนการไดโนเสาร์จูเรนเจอร์ อย่างไดจูจินกันต่อเลยดีกว่า ไดจูจินเกิดจากการรวมร่างกันระหว่างเหล่าไดโนเสาร์เทพิทักษ์ทั้ง 5 ตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นไทแรนโนซอรัส จูแมมมอส ไทรเซราทอปส์ เซเบอร์ไทเกอร์ และก็พูเทราโนดอน จนเกิดออกมาเป็นไดจูจิน หุ่นเทพเจ้าที่มีชีวิตจิตใจ นายเหนือหัวจอมเผด็จการของเหล่าจูเรนเจอร์ ที่ถึงแม้นิสัยของเขาจะออกไปทางเผด็จการ แต่ก็เป็นหุ่นเซนไตที่มีดีไซน์โคตรได้ใจแฟนๆเซนไตเลยทีเดียว ความสามารถของพี่แกก็สมที่เป็นเทพเจ้าเลย มีสุดยอดดาบในตำนานที่มีชื่อว่าดาบเทพเจ้าก็อดฮอนเป็นอาวุธประจำตัว ท่าไม้ตายขั้นสุดยอดของเขาก็คือ ดาบพลังแสงสุดยอดแห่งตำนาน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 และยังสามารถเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมดรถถังอย่างไดโนแทงได้อีกด้วย โดยหุ่นเทพเจ้าไดจูจิน และก็ไดโนแทงปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์จูเรนเจอร์ตอนที่ 6 ลำดับที่ 4 ไดเลนโอ ไดเลนโอคือหุ่นรบเมนหลักของซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ 17 อย่างขบวนการ 5 พลังดวงดาวไดเรนเจอร์ เกิดจากการรวมร่างของเหล่าสัตว์เทพดาราทั้ง 5 ตัว ได้แก่ริวเซโอ เซชิชิ เซเทมะ เซคิริและก็เซโฮโอ โดยริวเซโอจะแปลงร่างเป็นร่างคิเดนบูจินซะก่อน และอีก 4 ตัวจะมาเป็นชุดเกราะให้กับริวเซโอ จนกลายเป็นไดเลนโอไปในที่สุด แล้วก็ยังมีการรวมร่างอีกโหมดหนึ่งนั่นก็คือเทนคูคิเดนที่เราเห็นอยู่ในภาคนี้นั่นแหละครับไดเลนโอเป็นหุ่นรบที่มีดีไซน์ต้นแบบมาจากเหล่านักรบสวมชุดเกราะจีนในสมัยก่อน สามารถปลดปล่อยพลังภายในของเหล่าสมาชิกแต่ละคนในไดเรนเจอร์ได้ เพื่อโจมตีใส่ศัตรู ท่าไม้ตายในการปิดฉากนั่นก็คือ ดาบพิฆาตพายุสลาตัน เป็นการใช้ดาบไดโอ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังปราณวายุอสนีบาตและเผด็จศึกศัตรูในดาบเดียว โดยการปรากฏตัวของไดเรนโอจะปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ไดเรนเจอร์ในตอนที่ 8 ซึ่งเป็นตอนเปิดตัวที่ดุเดือดเลยจริงๆสำหรับในซีรีส์นี้ลำดับที่ 5 มูเทคิโชกุน มูเทคิโชกุน คือหุ่นรบเมนหลักประจำขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ 18 เกิดจากการที่เหล่า5นินจาคาคุเรนเจอร์ได้เปลี่ยนร่างไปเป็นร่างเคียวไดจูโช ประกอบไปด้วยเรดซาลูเดอร์ไวท์คาร์ดบลูโลแกนเยลโล่คูมาร์และก็แบล็กแกมเมอร์และทำการรวมร่างจนกลายเป็นมุเทคิโชกุนหนึ่งในสามเทพโชกุนผู้ยิ่งใหญ่มีชีวิตจิตใจเป็นของตัวเอง แต่ไม่เผด็จการเหมือนไดจูจิงหรอกนะต้นแบบดีไซน์มาจากปราสาทโชกุนเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและน่าเกรงขาม มีพลังมหาศาลเป็นอย่างมากสมกับที่เป็นหนึ่งในสามเทพ มีดาบโชกุนเปลวเพลิงเป็นอาวุธคู่กาย ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 4 ของซีรีส์คาคุเรนเจอร์ เป็นหุ่นยนต์ตัวแรกเลยที่เอาสมาชิกเซนไตมาเป็นชิ้นส่วนในการประกอบร่างซะเอง เป็นอะไรที่โคตรจะแหวกแนวเลยในยุค 90 ยุคนั้น ลำดับที่ 6 โอเรนเจอร์โลโบ เป็นหุ่นยนต์เมนหลักประจำขบวนการลำดับที่ 19 อย่างขบวนการพลังมหัศจรรย์โอเรนเจอร์ เกิดจากการรวมร่างของเหล่าสัตว์เทพเจ้าทั้ง 5 ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสกายฟินิกซ์ แกรนทอรัส ดัสเลออน โดกูแลนเดอร์ และก็โมอาโรเดอร์ จนกลายมาเป็นโอเรนเจอร์โลโบ โอเรนเจอร์โลโบสามารถเปลี่ยนฟอร์มหรือ type change ได้ ตามการเปลี่ยนโหมดที่ใส่ และสมาชิกโอเรนเจอร์ที่เป็นคนขับหลัก ไม้ตายขั้นสุดยอดนั่นก็คือ Cloud Final Flash เป็นการใช้ Super Cloud Sword ในการรวมพลังมหัศจรรย์และฟาดฟันใส่ศัตรู ถือว่าเป็นหุ่นเซนไตตัวแรกเลย ที่มีการเปลี่ยนฟอร์มเพื่อใช้ความสามารถที่หลากหลายมากขึ้น โดยการปรากฏตัวของ โอเรนเจอร์โลโบจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 7 ของซีรีส์โอเรนเจอร์ลำดับที่ 7 RV Robo และเราก็มาถึงหุ่นเมนหลักประจำขบวนการลำดับที่ 20 อย่างขบวนการรถซิ่งคาเรนเจอร์ที่เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างเหล่า Ranger Vehicle ทั้ง 5 เครื่องประกอบไปด้วย Red Vehicle Blue Vehicle Green Vehicle Yellow Vehicle และก็ Pink Vehicle โดยคำว่า RV จาก RV Robo จะย่อมาจากคำว่า Ranger Vehicle หรือก็คือชื่อเต็มๆของหุ่นตัวนี้นั่นก็คือ Ranger Vehicle Robo หุ่นตัวนี้ถึงแม้จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกับ Turbo Robo ของ Turbo Ranger แต่ก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครอยากเหมือน นั่นก็คือการรวมร่างที่โคตรจะพิสดารโดยการเอา Ranger Vehicle มาชนกันเองแม่งเลย ถึงจะรวมร่างเป็นหุ่นตัวนี้ได้ What the ไอ้ห่า มึงแค่ชนกันเองก็รวมร่างได้แล้ว อะไรวะเนี่ย โดยการปรากฏตัวของ RV Robo จะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 5 ของซีรีส์ Carranger ลำดับที่ 8 กิงไกโอ กิงไกโอ คือหุ่นเมนหลักประจำซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ 22 ของวงการคอสมิกกิงกาแมน เกิดจากการที่เหล่าสัตว์เทวะได้วิวัฒนาการกลายมาเป็นหุ่นเหล็กสัตว์เทวะ ประกอบไปด้วยกิงกาเลออน กิงกาคอน กิงกอริลล่า กิงกาเวอริก และก็กิงแกะทำการรวมร่างจนกลายเป็นกิงไกโอ โดยร่างหุ่นเหล็กสัตว์เทวะ และกิงไกโอ จะปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์กิงกาแมนตอนที่ 7 มีท่าไม้ตายอยู่ 2 รูปแบบนั่นก็คือเพลงดาบทานช้างเผือก และก็ปืนใหญ่เกาคอน แล้วก็ยังมีร่างอัปเกรดอย่างโจโซโกกิงไกโอ ที่เกิดมาจากพลังของจูโซโกกิงกาแมนเพื่อมาเสริมพลังอีกด้วย กว่ากิงไกโอจะปรากฏตัว ต้องรอให้พวกสัตว์เทวะของแต่ละสีโชว์เทพซะก่อน และยังต้องมาตามหาดาบเขี้ยวพิฆาตที่เป็นวัตถุดิบในการรวมร่างอีก เรียกได้ว่ายากพอๆกับการตามหาคริสตัลของจูเรนเจอร์ในการรวมร่างเป็นไดจูจิน การตามหาลูกแก้วสัตว์ดาราของไดเรนเจอร์ในการรวมร่างเป็นไดเลโอ และการตามหาคัมภีร์เปลี่ยนร่างเป็นเคียวไดจูโชของพวกคาคุเรนเจอร์เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวนะ pattern เดียวกันเลยนี่หว่า ลำดับที่ 9 มาจิคิง Number 1 มาจิคิงคือหุ่นเมนหลักประจำเซนไตลำดับที่ 29 ของวงการจอมเวทมาจิเรนเจอร์ เกิดจากการที่เหล่าห้าพี่น้องมาจิเรนเจอร์ทำการใช้เวทมนต์ขยายร่างจนกลายเป็นมาจิน ประกอบไปด้วยมาจิฟินิกซ์ มาจิการูด้า มาจิเมอร์เมด มาจิแฟรี่ และก็มาจิทอรัส และทำการรวมร่างจนกลายเป็นมาจิคิง หุ่นรบจอมเวทสุดแกร่ง ที่มีปีกการูด้าขนาดยักษ์เป็นเอกลักษณ์ สามารถใช้เวทมนต์ได้หลากหลายรูปแบบ มีอาวุธประจำตัวที่มีชื่อว่า King Caliber ที่เอาไว้ใช้ไม้ตาย Magical Climax ทั้งสองรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเพลงดาบเวทมนต์และเพลงดาบอาชาสวรรค์ที่เป็นไม้ตายขั้นสุดยอด ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 4 ของซีรีส์มาจิเรนเจอร์ เป็นหุ่นรบเซนไตที่ทำเอาพ่อของเหล่าห้าพี่น้องอย่างวูซาร์ที่ยังเข้าด้านมืดถึงกับต้องขโมยพลังในการรวมร่างของพวกเขาไป เพราะเกรงกลัวในพลังของมาจิคิงที่อาจจะสามารถเอาชนะเขาได้ ซึ่งสุดท้ายพอพวกมาจิเรนเจอร์แย่งพลังนี้กลับคืนมาได้ และตัดสินกับวูซาร์ วูซาร์ในร่างของวูไคเซอร์ก็แพ้ราบคาบให้กับมาจิคิงตามระเบียบ ถือว่าแข็งแกร่งเลยจริง ๆ ที่สามารถเอาชนะวูไคเซอร์ที่ไร้เทียมทานขนาดนั้นได้
ถึงแม้ภายหลังจะโดน nerf อย่างหนักก็เถอะ
ลำดับที่ 10 โกบัสเตอร์โอ โกบัสเตอร์โอคือหุ่นปฏิบัติการเมนหลักของขบวนการจารชนโกบัสเตอร์ซูเปอร์เซนไตลำดับที่ 36 เกิดจากการที่เหล่าบัสเตอร์แมชชีนทั้ง 3 เครื่องประกอบไปด้วย CB01 Ace หรือ Go Buster Ace GT02 Gorilla และก็ RS03 Rabbit ทำการ Combine Operation จนกลายเป็น Go Buster O โดยการรวมร่างจะคล้ายๆกับไดเรนโอของไดเรนเจอร์เลย ก็คือ Go Buster Ace หรือเจ้าสีแดงจะเป็นแกนกลางส่วนสีอื่นๆ จะมาเป็นชุดเกราะให้ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้จะอัดแน่นไปด้วยพลังเอเนตอนของเหล่า Go Buster ทั้ง 3 คนที่เป็นคนขับ เป็นพลังงานหลักในการต่อสู้ มีอาวุธประจำตัวนั่นก็คือ Boost Buster Sword มีไม้ตายปิดฉากทั้งหมด 2 รูปแบบนั่นก็คือ Explosion Kick และก็ Dimension Clash โดยการปรากฏตัวครั้งแรกของหุ่นตัวนี้จะมีอยู่ในตอนที่ 6 ของซีรีส์ Go Buster ลำดับที่ 11 แพ็คไคเซอร์ มาถึงคู่ปรับของลูแปงเรนเจอร์อย่างขบวนการมือปราบแพ็คเรนเจอร์แล้วนะครับ กับหุ่นรบประจำขบวนการนี้อย่างแพ็คไคเซอร์ เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างทริกเกอร์แมชชีนทั้ง 3 เครื่อง ประกอบไปด้วยทริกเกอร์แมชชีนหมายเลข1ทริกเกอร์แมชชีนหมายเลข2ทริกเกอร์แมชชีนหมายเลข 3 โดยมีกูสไตรเกอร์เป็นแกนกลางในการรวมร่างเป็นหุ่นตัวนี้ แพ็คไคเซอร์สามารถใช้พลังของทริกเกอร์แมชชีนได้อย่างเต็มรูปแบบ และท่าไม้ตายหลักของแพ็คไคเซอร์นั่นก็คือแพ็คไคเซอร์กระสุนพิฆาต โดยการปรากฏตัวของหุ่นตัวนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 3 ของซีรีส์ลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพ็คเรนเจอร์โผล่มาช้ากว่าลูแปงไคเซอร์ของลูแปงเรนเจอร์ไปตั้งหนึ่งตอนเอง ลำดับที่ 12 คิราเมจิน คิราเมจินปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 3 ของซีรีส์คิราเมเจอร์ เป็นหุ่นรบเมนหลักประจำขบวนการลำดับที่ 44 อย่างขบวนการมณีมนตาคิราเมเจอร์ เกิดจากการที่จูรุหรือคิราเมเลสได้ปิ๊งไอเดียในการรวมร่างกันระหว่างเหล่ามาชินทั้ง 5 ตัวได้แก่ มาชินไฟเออร์ มาชินชเวโล มาชินมัก มาชินเจตา และก็มาชินเฮลิโก จนก่อกำเนิดเป็นคิราเมจินไปในที่สุดสามารถใช้ไม้ตายของเหล่ามาชินแต่ละตัวที่รวมร่างอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นท่าแรนเดอร์บิยอของไฟเออร์แซแอคแท็กของชเวโลมักแฟกของมักเจตเตอร์ซอของเจตตา และก็เทอร์บูเลนซ์ของเฮลิโกท่าไม้ตายในการปิดฉากของคิราเมจินนั่นก็คือคิราเมไดนามิก และยังสามารถแยกร่างออกมาเป็นหุ่นย่อยทั้งสองตัวอย่างแรมเมสกับสกายเมสได้อีกด้วย ลำดับที่ 13 ดอนโอนิไทจิน และแล้วก็มาถึงหุ่นเมนหลักประจำขบวนการลำดับที่ 46 อย่างขบวนการนักรบอวตารดอนบราเธอร์กันแล้วนะครับ เกิดจากการรวมร่างของเหล่าดอนบราเธอร์ทั้ง 5 คนที่กลายร่างเป็นโรโบทาโร่ประกอบไปด้วยดอนโรโบทาโร่ซารุบราเธอร์โรโบทาโร่โอนิซิเตอร์โรโบทาโร่อินุบราเธอร์โรโบทาโร่และก็คิจิบราเธอร์โรโบทาโร่จนกลายมาเป็นดอนโอนิไทจิน หุ่นรบเซนไตสุดเท่ ที่เท่ทั้งในหนังและในของเล่น โดยการรวมร่างตอนแรกจะเป็นร่างตัวเท่ามนุษย์ก่อน และค่อยขยายร่างไปเป็นหุ่นรบขนาดยักษ์ ความสามารถของหุ่นตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับไฟท์ไนท์ของรีเซอร์เจอร์กับคิราเมจินของคิราเมเจอร์ นั่นก็คือสามารถใช้พลังและความสามารถของเหล่าโรโบทาโร่ทั้ง 5 ตัวได้ ไม่ว่าจะเป็นซารุพันช์ท่าหมัดวานอนจอมพลังของซารุโรโบทาโร่โอนิคิก ลูกเตะพลังยักษ์ของโอนิโรโบทาโร่อินุคิก ลูกเตะพลังสุนัขของอินุโรโบทาโร่คิจิไฟอิงท่าไก่ฟ้าเหินเวหาของคิจิโรโบทาโร่แล้วก็ดอนโมโมกิริดาบคู่พลังลูกท้อของดอนโมโมทาโร่ซึ่งก็เป็นอาวุธหลักในการต่อสู้ของดอนโอนิไทจิน โดยดอนโอนิไทจินจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 12 ของซีรีส์ดอนบราเธอร์ที่จะถึงนี้ นับได้ว่าเป็นหุ่นรบเซนไตเมนหลักที่ปรากฏตัวในซีรีส์ตัวเองช้า มากที่สุดในบรรดาเหล่าหุ่นเมนหลักกันเลยทีเดียว ซึ่งบทบาทของพี่แกในซีรีส์ดอนบราเธอร์นี้จะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามกันในซีรีส์อวตารโรเซนไตดอนบราเธอร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการใหม่ประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุในคลิปนี้ แต่ละตัวในคลิปนี้กว่าจะปรากฏตัวในซีรีส์ของตัวเองต้องใช้เวลานานเลยทีเดียว อาจจะเพราะเซนไตบางซีรีส์ต้องใช้เวลาปูเรื่องราวในการดำเนินเรื่องซะก่อน และอาจต้องขายของเล่นแบบมีสเต็ปกันก่อน ถึงจะถึงคิวของตัวหุ่นยนต์พอหุ่นพวกนี้ปรากฏตัวในซีรีส์เป็นครั้งแรก ก็จะสร้าง Impact และความประทับใจให้กับคนดูเป็นอย่างมากเลย แล้วคุณล่ะครับ ประทับใจในตัวหุ่นตัวไหนบ้างในคลิปนี้ ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.